มันเป็นยังไงล่ะลูกบอกแม่สิ เป็นยังไงคะ กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ดูเศร้าๆนะลูก ฮะ เป็นอะไรหรือเปล่า อย่าเป็นอะไรตอนนี้นะรู้ไหมคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ โอเคไหมคะ ดูเศร้าๆซึมๆไหนมาหาแม่สิไม่ต้องมาก็ได้นั่งตรงนั้นอ่ะนั่งตรงนั้น ค่ะดูเศร้าๆซึมๆแม่รักหนูนะคะ ค่ะ อ่างไร้ดูซึมๆไปค่ะ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วเดี๋ยวกินยานะ แม่มียา เช็ดเนื้อเช็ดตัวกินยา เดี๋ยวแม่วัดไข้ก่อนมีไข้ไหมทำไมหนูเป็นอะไรหรือเปล่า FC เป็นห่วงหนูนะลูกเห็นไหม น้องไม่ค่อยเล่นเลยค่ะวันนี้น้องก็ไม่เห่าไม่อะไรเลย เป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเห็นซึมๆไม่ปกติ นี่ค่ะ แต่ก็กินข้าวได้หน่อยหนึ่งนะคะ แม่เช็ดตัวให้ลูก ดีที่ไม่อาบน้ำถ้าอาบน้ำแล้วเป็นไข้ขึ้นมาเลยยุ่งเลย นะ ไม่เป็นอะไรนะคะ FC เขาคงดูซึมๆเดี๋ยวแม่ดูอาการพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งถ้าไม่ดียังไงเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวแม่เช็คประหลอดก่อนว่า น้องมีไข้หรือเปล่าเพราะว่าน้องดูตัวลุมๆอยู่ อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะค่ะเดี๋ยวฝนตกอะไรก็ไม่รู้ แล้วเนี่ยอ่างไรก็ดูซึมมากเลยทุกทีก็จะไม่ซึมอะ ไม่เป็นไรลูก คนดีของแม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไป